สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมแตงกวาค่ะ ชวนเพื่อนๆเก็บแตงกวาค่ะวันนี้ ดูลูกสิคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีแต่ลูก <laughs> เนี่ย ดูนะคะ ดูดู มีแต่ลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็มีแต่ลูกค่ะเนี่ย นี่น้องน่าจะออกตอนน้ำน้อย เนี่ยค่ะมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยถึงยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่โคนเนี่ยไล่ขึ้นไปเลยค่ะ ลูกดกๆค่ะเพื่อนๆดูมีถึงยอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บแตงกวากันค่ะ มีแต่ลูกค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ
กว้างกว้างเลย
ต้นนี้มีถึงยอดเลย เก็บสามต้นเต็มตะกร้าแล้ว <laughs> สามต้นเต็มตะกร้าเลย นี่ใหญ่ เก็บไปสามต้น เก็บไปสามล้อยางเต็มตะกร้าค่ะ ต้องไปเอาตะกร้ามาเพิ่มใหม่ ต้นนี้ก็ยังอยู่อีกหลายลูกค่ะ นี่ค่ะ ยังยังเยอะอยู่ เก็บจ้ะ เก็บเลย เสียงดัง ดกมากๆเลยครับเพื่อนๆ นู่นน่ะฝั่งนู้นยังมีอยู่เลย อ๋อมาเก็บฝั่งบนนี่ก็ได้มองไม่เห็น มีแต่ลูก <laughs> ใหญ่ ได้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ เอารวมไหม <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอารวมไหมพี่ เอารวมเอารวม เอารวมให้หน่อย ใส่ไปในนี้ก็ได้ ใช่ โอ้ ไม่ต้องหมดก็ได้พอ ล้น อ่ะ หิ้วไว้สองอันเลย